ชายหนุ่มคนนี้ค่ะก็เพิ่งจะปล่อยซิงเกิลนะคะ Your World แล้วก็ Everyone Else Face ไปนะคะ ก็เรียกว่าเป็นเพลงที่เรียกน้ำย่อยก่อน comeback นะคะทุกคนสำหรับคุณมาร์คต้วนค่ะ ที่เรียกได้ว่าโห หนึ่งถึงสอง เพลงเนี่ยแม่ มันน้อยไปนะคะ เป็นแค่น้ำจิ้มเท่านั้น เพราะว่าจานหลักค่ะกำลังจะมาแล้วค่ะกับดิจิตอล อี พี ทุกคน Fallin' นะคะ ที่มาพร้อมกับ teaser ค่ะ บอกเลยว่าหล่อมากๆ ชุดขาวแบบนี้เลยแม่ ดีงามมากล่องลอย เทพบุตร <laughs> อะไรอีก แม่ให้อะไรอีก
หล่อดุจ
เทวดา ดุดอะไรดุดอะไร
เทพปัน
เทพ <laughs> นะคะทุกคนค่ะ พร้อมตารางค่ะ การปล่อยชิ้นงานต่างๆ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้ค่ะ แต่ต้องบอกว่าความปังยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะจ๊ะ เพราะว่าในวันเดียวกันค่ะ เบคค่ะ ผู้จัดไฟแรงนะคะ ยังได้มาประกาศต่อเนื่องว่าคุณมาร์คต้วนเนี่ยจะมีคอนเสิร์ตที่ไทยแล้วทุกคนจ๋า โดยได้โพสต์ข้อความค่ะว่า จากเสียงตอบรับและกระแสเรียกร้องสุดร้อนแรงของอากาเซ่ไทย เต็มอิ่ม สอง รอบการแสดงกับมาร์คต้วน The Other Side Asia Tour สองพันยี่สิบสี่ in Bangkok ในวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด ณ Impact Arena นั่นเองค่ะทุกคนค่ะ ส่วนรายละเอียดต่างๆ การจำหน่ายบัตรและสิทธิอะไรยังไงใดๆ เดี๋ยวรออัปเดตจากทางผู้จัดเร็วๆนี้นะคะทุกคนค่ะ เออ อยากเสียตังค์อีกแล้วนะคะ เสียงทีมงานแซ่ซ้องเข้ามาค่ะทุกคนค่ะ ว่าพี่จะตั้งใจหาเงินนะ <laughs> บินมาหากันถึงนี่นะคะ ก็ต้อง make money กันนิดนึงค่ะทุกคนเต็มใจที่จะทำงานหนักนะคะ เพื่อคุณมาร์คต้วนจริงๆ <laughs> ใช่ไหมคะทีมงานขอได้ยินเสียงหน่อย
อ่า
หนูรักเขาหนูก็ต้องตั้งใจทำงานนะลูกนะ เออ นะคะทุกคนแล้วก็ช่วงก่อนวัน comeback ค่ะ คุณมาร์คเนี่ยก็จะมีกิจกรรมนะคะ ดิจิตอล อี พี ด้วยในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้นะคะ ซึ่งทีมข่าวของเราก็ไปด้วยนะ
นะ
แอบทักทายกันได้นะจ๊ะทุกคนจ๋า <laughs> เดี๋ยวจะใส่หน้ากากไปละกันไม่อยากให้รู้นะว่าเป็นใครอะไรยังไง เออ เอาเป็นว่าเดี๋ยวบรรยากาศต่างๆ อะไรยังไงใด ๆนะคะ เดี๋ยวทีมข่าวของเรานะคะ จะเก็บมาให้แบบทุกกระเบียดนิ้วเลยละกันนะจ๊ะทุกคนจ๋า
Okay.